ในแต่ละปีมีผู้ป่วยเสียชีวิตจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ทั่วโลกกว่า สี่สิบ ล้านคน ส่วนใหญ่เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจมากที่สุด เราสามารถป้องกันโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี ได้โดยการดูแลสุขภาพตัวเองในทุกๆวัน นอกจากนี้การตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี มักจะไม่แสดงอาการ จะดีกว่าไหมหากคุณสามารถตรวจสุขภาพหัวใจของคุณและคนในครอบครัวด้วยตัวเองได้ตลอดเวลา Cmate คือตัวช่วยดูแลสุขภาพหัวใจที่จะทำให้คุณเห็นสภาพหัวใจของคุณ เพื่อนำพฤติกรรมที่ส่งผลต่อร่างกาย เช่น ความอ่อนล้า ความเครียด และนำไปใช้ในการดูแลสุขภาพให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ด้วยเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญว่าสามารถวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบ หก ลีด เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Cmate เพื่อแสดงผลข้อมูลสุขภาพหัวใจและร่างกายของคุณบน Smart Device ได้ทันที กดที่เริ่มต้น ระบบจะเริ่มการวัดสุขภาพกล้ามเนื้อหัวใจ และแจ้งผลได้ในทันที ข้อมูลต่างๆ จะถูกเก็บไว้ที่ตัวเครื่องเมื่อคุณใช้เป็นประจำ หากคุณไม่สบายใจกับผลที่ได้รับ คุณสามารถนำข้อมูลนี้ไปพบแพทย์ เพื่อช่วยประกอบการวินิจฉัยที่ถูกต้อง ซึ่งจะทำให้คุณได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงที Cmate Personal Heart Monitor.